สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้พลังงานชาวราศีตุลและลัคนาตุลนะคะ คนที่คุณถอยออกมา ชาวส่องไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็แล้วแต่นะ หรือชาวราศีตุลพลังงานคุณอยู่ด้านนี้ อันนี้เป็นพลังงานคนของคุณ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ คนที่คุณถอยออกมา ตอนนี้คุณกำลังคิดมากสับสนนะคะ สองจิตสองใจว่าอยากจะกลับมาพูดคุย อยากจะกลับมาติดต่อสื่อสารไหมนะคะ เอาคนคนนี้ออกจากหัวไม่ได้ แต่มันก็ยังมีความรักหรือความต้องการแหละที่อยากจะเจอหน้าคนคนนี้นะคะ เราก็ยังไม่สามารถตัดใจได้ขนาดนั้นหรอกนะคะ คิดเอากลับมาคิดมาวนเวียนวุ่นวายว่า การที่ไม่ได้ติดต่อสื่อสารหรือไม่ได้พูดคุยหรือไม่ได้ร่วมงานหรือไม่ได้ร่วมชั้นเรียนเนี่ยนะคะ คนคนนั้นน่ะคิดถึงคุณบ้างไหมอยากจะโทรหาคุณไหมอยากจะเจอหน้าคุณบ้างไหมหรือรักคุณบ้างไหมอะไรสิ่งเนี้ยนะคะ คุณกำลังคิดสิ่งนี้อยู่ มันมีความอยากที่อยากจะเริ่มต้นความรัก แล้วก็อยากได้ความชัดเจน เรารักเขาเราก็อยากให้เขารักเรา เราก็อยากรู้ว่าเอ๊ะตกลงเขาคิดถึงเรารักเราเหมือนที่เรารักเขาบ้างไหมอะไรสิ่งเนี้ยนะคะ พลังงานคนของคุณ นะคะ มันเป็น energy ของความคิดหรือความคาดหวังว่าเรา อาจจะเคยร่วมงานร่วมเรียนหรืออยู่ในกลุ่มเดียวกัน นะคะก็อาจจะแบบ ถ้าสถานการณ์นิ่งหรือเงียบไปเขาก็อาจจะคิดว่า คุณอาจจะไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงิน เดี๋ยวเราคงมีโอกาสถ้าว่าง เดี๋ยวคุณก็ อาจจะได้กลับมาเจอหน้ามาร่วมงานอะไรสิ่งเนี้ยนะหรืออาจจะทักทักเขาไปหรือโทรหาเขาอะไรสิ่งเนี้ยนะคะมองเห็นถึงลักษณะนั้นก็คือการคาดหวังว่าในอนาคตนะคะในระยะยาวๆไกลๆเนี่ยนะ อาจจะมีโอกาสหรือวงโคจรอะที่ได้กลับมาเจอหน้าหรือร่วมงาน หรือได้ติดต่อสื่อสารเนี่ยคนคนนั้นก็คิดหรือคาดหวังสิ่งนั้นนะคะ แต่โดยที่เขาก็ยังเป็นสิ่งเดิมในความมั่นคงก็คือคุณอาจจะเป็น มิตรภาพที่ดีในอดีตนะอาจจะเป็นสิ่งนั้นที่เขาคิดเขารู้สึก เรามาดูซิว่า ตอนนี้ ตัวคุณนะคิดมองคนคนนี้อย่างไรนะ คุณคิดหรือคุณตัดสินไปแล้วว่า คนคนนี้นะคะมีคนเข้าหาเยอะนะคะแล้วก็ไม่ได้มอบความรักให้ใครง่ายๆนะคะเป็นคนที่น่าจะไม่ได้เอาเปรียบ ไม่ได้เอาเปรียบทางความสัมพันธ์ก็ได้นะคะเช่นเขาเป็นคนตรงๆเขาเป็นคนชัดเจนถนอมน้ำใจรักษามิตรภาพนะคะคือจะไม่ทำร้ายใจ ไม่ทำร้ายใจคุณนะคะสมมุติว่าเขารู้ว่าคุณชอบแต่เขาอาจจะชอบคุณแบบเพื่อนหรือแบบอะไรก็แล้วแต่เขาก็จะไม่แสดงออกพฤติกรรมในการ อะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีอะไรสิ่งนั้นหมอเห็นถึงสิ่งนั้นนะคะ มีคนเข้าหาเขาเยอะ เขาเป็นคนเก่ง และก็เป็นคนชัดเจนหรือมุ่งมั่นกับ ความปรารถนาที่อยากจะประสบความสำเร็จทางการงานการเงินหรือร่ำรวยมากกว่าที่จะมามุ่งมั่นเรื่องความรักนะคะเขาชัดเจนกับเป้าหมาย เขาเป็นคนที่ทำอะไรและแบบ จริงจังเที่ยงตรงเที่ยงธรรมหรือแม้กระทั่งการแสดงออกความรู้สึกคือเขาชัดเจนกับความรู้สึกตัวเอง หรือถ้าเขายังไม่พร้อมความรักเขาก็จะโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินไปก่อนอะไรสิ่งเนี้ยนะคือเหมือนคนที่มีเป้าหมายตัวเองชัดเจน สิ่งที่คุณมองเขานะคะว่าเขาเป็นคนเก่งนะอาจจะยังไม่ได้อยากจะมอบความรักให้ใครง่ายๆหรอกนะคะเรื่องแต่งงานหรือความชัดเจนอ่ะมันเป็นสิ่งที่เขาต้องดูไปในต้องดูเป็น ต้องดูใครที่เข้ามาหาเขาเนี่ยในระยะยาวนานหรือในระยะไกลอะไรสิ่งเนี้ยนะคะ ส่วนเขามองคุณอย่างไร เขาบอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่เป็นเพื่อนที่ดี เป็นคนที่เป็นมิตรภาพที่ดี มีความสุขนะคะมีความสุขสดใส มีความสนุกสนาน นะคะในอดีตนะนะคะเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับเขาแหละนะเขาก็มองสิ่งนั้น มีความรู้สึกที่ดีๆให้เขาเขารับรู้ได้นะคะแต่ตอนนี้ คุณอาจจะนะทำทีท่าเหมือนว่า ไม่ได้พูดคุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารหรือทำทีท่าเหมือนว่าแบบว่าเย็นชานะคะไม่ได้เป็นเหมือนในอดีตนะคือคือมันมีความเปลี่ยนแปลงไปเช่น คุณไม่ได้ต้องการเจอหน้าไม่ต้องการอยู่ร่วมในเพื่อนในกลุ่มนะคะในทีมอย่างเงี้ยนะคะหรือห่างกันไปแล้วแล้วก็แบบว่าไปโฟกัสพยายามตัดใจหรือตัดอารมณ์ของคุณเองโดยทีท่าเฉยชาอะไรสิ่งเนี้ยเหมือนว่า เมื่อก่อนเราอาจจะเคยมาอยู่ในแก๊งเดียวกันในเพื่อนเนี่ยก็ไม่ได้มาแล้วนะคะคือเหมือนคุณโตขึ้นอะนะคะอาจจะแบบว่าไม่ได้ใช้อารมณ์นำทางความรู้สึกที่จะคอยอยู่ตรงเนี้ยเป็นความสุขของเขาเสมอนะคะสิ่งเนี้ยนะคะหมอเห็นถึงสิ่งนั้นเอาง่ายๆแหละคุณเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพที่ดีในในอดีตในอดีตของเขานะสิ่งที่เขามอง แต่ปัจจุบันเนี้ย ก็คือเอ่อมันต้อง ต้องแยกย้ายกันไปเติบโตนะคะเขาเห็นสิ่งนั้นนะก็คือเหมือนคนที่นึกถึงอดีตอะว่าคุณเป็นมิตรภาพหรือเป็นเพื่อนที่ดีที่นำความสุขมาสู่ มาสู่งานมาสู่การเรียนหรือมาสู่ชีวิตของเขานะคะ เรามาดูซิว่าตอนนี้คนนี้รู้สึกอย่างไรนะคะ คนคนนี้ก็คิดเหมือนกันนะว่าเอ๊ะ จากปัญหานะคะความเป็นเพื่อนของคุณกับของคนคนนี้หรือคนร่วมงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยู่ในบริบทเขากับคุณนะคะ ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น คุณถึงแสดงทีท่าเฉยชาหรือเย็นชาหรืออาจจะไม่ได้สนใจโทรหาเขาหรืออาจจะไม่ได้ทักทายหรืออาจจะ นะหยุดนิ่งความสัมพันธ์ไปนะคะคือแบบว่าเหมือนมีที่มีทีท่าที่แปรเปลี่ยนไปนะคะเขาแค่สงสัยแล้วก็เหมือนหาคำตอบวุ่นวายว่าเอ้ยตอนในอดีตคุณก็ดีนะตอนที่เราอาจจะเรียนจบหรือทำงานหรือแยกย้ายกันไปเนี่ยมันเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันไม่ใช่หรอมันเกิดอะไรขึ้นกับ กับกับคุณนะคะสิ่งเนี้ยที่แบบเขาก็งงๆอ่ะเหมือนเขาก็งงๆในทีท่าของคุณอะไรสิ่งเนี้ยนะถ้าสมมุติว่ามันมีการกลับมาเจอหน้าหรือร่วมงานหรือร่วมแก๊งกันเนี่ยเขาก็ดูพฤติกรรมว่าเออเหมือนเหมือนคุณไม่เหมือนเดิม คือเหมือนว่าพอกลับมาใกล้ชิดก็คุยพูดคุยแต่พอห่างไปก็เงียบหรือหายไปไม่เหมือนพฤติกรรมที่สมัยก่อนอาจจะแบบ คุยกันได้ทุกเรื่องนะอะไรสิ่งเนี้ยอาจจะเป็นเพราะนะมีอะไรหลายอย่างที่คุณต้องไปจัดการหรือเปล่าเขาก็แค่เหมือนว่า อ๋อคุณคงยุ่งในชีวิตของคุณนะนะอะไรสิ่งเนี้ยเขาก็คิดแบบนั้น ทีนี้มาดูพลังงานของคุณนะคะ คุณบอกว่าเนี่ยจริงๆอ่ะ ถ้าถามว่าคุณอยากจะคุยกับเขาหรือส่งข้อความหรือโทรหาไหมหรือความรักที่มันก่อเกิดในใจของคุณเนี่ยมันยังมีอยู่นะแต่คุณน่ะ พยายามควบคุมหรือเอาชนะไม่ให้คุณน่ะปรารถนาหรือรักคนคนนั้นน่ะเกินกว่ากับการกระทำของคนคนนั้นที่คุณน่าจะรู้สึกได้ว่า มันสมมติเราชอบคนคนนี้มากหรือรักคนนี้มานานแล้วแต่เรารู้ว่าคนนี้ให้เราแบบมิตรภาพหรือเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนร่วมเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกว่าเออเราสนุกสนานเราคุยกันได้แบบสบายๆใจอะได้แต่ถ้ามันเป็นความเครียดหรือความซีเรียสอะนะคะหรือจะขยับความสัมพันธ์หรือจะได้รับความชัดเจนน่ะ ที่รอการขยับความสัมพันธ์เนี่ยนะคะคุณน่ะก็คิดว่าจะพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองไว้นะเพราะเหมือนคุณเห็นปฏิกิริยาหรือคุณตัดสินไปแล้วคุณถึงได้ถอยห่างออกมานะคะมาคิดวิเคราะห์หรือห่างออกมาเพื่อทำงานหรือเติบโตในตัวตนของคุณนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยคุณคิดอยู่แล้วว่าในการพูดคุยหรือในการติดต่อสื่อสารในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย นะคะมันมันไม่เคย ให้ความชัดเจนหรือขยับความสัมพันธ์หมอมองเห็นถึงคนที่รู้จักคนคนหนึ่งมานานมากแล้วแล้วคนนั้นก็น่าจะรู้ว่าเรารู้สึกยังไงกับเขาแต่เขาก็ชัดเจนนะว่าให้เราเป็นเพื่อนหรือคนที่คุยหรือรู้สึกดีๆต่อกันได้แต่ยังไม่ได้ให้เราเป็นแฟนและยังไม่ได้ไม่ได้คิดจะรักเราในตอนนี้หรือยังไม่ได้ตัดสินใจอยากจะมีแฟนในช่วงนี้ที่จากรู้จักเรามาในอดีตและก็ปัจจุบันเนี่ยที่คุณมาฟังคลิปนี้นะคะ คุณก็เลยรู้สึกพยายามจะควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้โอเค เราอะไม่สามารถใช้ยังลบลบใครบางคนที่เรารู้แล้วล่ะว่าคนนี้ให้เราเป็นเพื่อนแต่เราชอบเขาหรือเรารักเขาหรือเราชอบเขามานานและหรือเราคาดหวังว่าเฮ้ยวันหนึ่งมันมันน่าจะพัฒนาไปได้เมื่อเราต่างคนต่างโตหรืออะไรก็แล้วแต่ในสถานะ ที่คุณรู้จักกับเขามานะคะแต่ทีนี้มันไม่ได้เกิดสิ่งนั้นมันไม่ได้เกิดสิ่งนั้นเลยนะคะจาก ในอดีตหรือประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะที่คุณพยายามจะแก้ไขบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้มันให้มันได้ ความรักความสัมพันธ์นั้นที่ขยับอะที่ได้ความชัดเจนอะมันไม่ได้นะคะมันเหมือนมีแต่เราที่คิดหรือเครียดหรือกังวลหรือรอคอยสิ่งนั้นอะแต่มันไม่ได้นะคะคุณก็เลยมาคิดตรึกตรองกับสิ่งนี้ว่าเฮ้ยความรักสิ่งนี้ หรือเราอะอยากมีคนนี้ในชีวิตหรือเราอยากเริ่มความสัมพันธ์กับคนนี้ที่มากกว่าแฟนนะมากกว่าเพื่อนเออเพื่อนอะไรก็แล้วแต่เพื่อนคุยเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนร่วมชั้นเรียน นะคะมันอาจจะเป็นไปได้ไหมที่แบบว่า เขาอะจะรับรักเราอะไรสิ่งนี้นะมันเป็นความเหมือนความอัดอั้นตันใจแต่น่าจะคุณน่าจะพิจารณาแล้วว่ามันน่าจะเป็นไม่ได้นะคะ เพราะสิ่งที่แนวโน้มในอนาคตมันเกิดขึ้นก็คือความสัมพันธ์เนี้ยคุณรู้แล้วก็เลยต้องหันหลัง เอาความรักของคุณให้มันลดน้อยลงหันหลังกลับมาอยู่นิ่งๆหรือนะดึงดูดสิ่งที่มันควรจะได้ที่มันจับต้องได้เช่นไปทำงานหาเงินไม่ต้องแชทหาคนคนนั้นไม่โทรหาคนคนนั้น แล้วก็เก็บความรู้สึกหรือความรักที่คุณอาจจะอยากจะเจอหน้าอยากจะคุยอยากจะแชทหรืออยากจะเดินทางไปหาเนี่ยไม่แสดงออกความรู้สึกเพื่อคุณจะอยู่ในความเงียบของคุณแล้วก็ move on พยายามพยายามคิด move on นะคะ move on ออกไปจาก ความต้องการของความสัมพันธ์ที่เมื่อก่อนมันอาจจะมีมากแต่พอเราห่างหรือเราไม่คุยหรือเราปิด กั้นตัวเองเพื่อไม่ให้คุยกับเขาเพื่อกลับมาอยู่ในพื้นที่ตัวเราอ่ะเพื่อแก้ไข และเข้าใจ ในความชัดเจนหรือความสัมพันธ์ที่เขาให้เราเราแค่เพียงมิตรภาพหรือเพื่อนไม่ได้รักเราแบบแฟนอ่ะเราพยายามจะ move on ไปเหมือนจะก้าวไปข้างหน้าเนี่ยนะคะ ในการที่เราแบบ ใช้ชีวิตไปทุกวันทุกวันก็คือเราห่างจากคนนั้นมาเพื่อเราจะ move on ไปโดยที่เราจะบอกตัวเองว่าเอออดทนเข้มแข็งหรือว่าจะไม่อยากรู้สึกกับความรู้สึกสิ่งนี้แต่การกระทำมันไม่ได้มีแล้วนะคะ ทีนี้แต่มันอยู่แค่ในความคิดในหัวใจในความรู้สึกที่เราอะพยายามแบบ พยายามแบบว่า ให้มันน้อยลงอะนะคะให้มันน้อยลงเพราะไม่งั้นถ้าเราคาดหวังนะคะว่าจะได้ความสัมพันธ์ที่ขยับ นะเป็นไปอีก step หนึ่งอย่างเงี้ยมันก่อเกิดความทุกข์นะความทุกข์ความกลัวความกังวลว่า อืมเหมือนเหมือนไพ่มันกำลังจะเสิร์ฟว่าคนคนนั้นกำลังจะปฏิเสธเราหรือเรารู้อยู่แล้วว่ายังไงคนนี้ก็ชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วว่า เขาอะอยากโฟกัสสิ่งอื่นนะคะเช่นเงินงานหรือให้เราเป็นเพื่อนคนร่วมงานหรือเพื่อนรู้จักเพื่อนร่วมเรียนก็ได้นะคะและเราอะก็เลยรู้สึกว่าเหมือนเราอะกำลังโดนปฏิเสธเราก็เลยต้องเฟดออกมาเฟดตัวออกมาแต่อารมณ์ความรักหรืออะไรของเราเนี่ยมันมันมีหรือกลับมาคิดวนเวียนมันมีได้นะคะแต่การกระทำของเราอ่ะพยายามจะ move on ไปข้างหน้าหรือไม่ติดต่อสื่อสารคนนี้เพื่อกลับมารักตัวเองให้ได้นิ่งอ่ะนิ่งในอารมณ์ของตัวเองเพื่อไม่ได้อยากเจอเขาไม่ได้อยากติดต่อสื่อสารไม่ได้อยากแชทไม่ได้อยากโทรหา ไม่ได้อยากจะไปเอาชนะใจเขาด้วยอะไรต่างๆนะคะ ด้วยวิธีการอะไรต่างๆนะ คือไม่อยากจะอดทนอยู่ตรงเนี้ยแล้วอ่ะกับ ทำให้คนคนนั้นน่ะมีความสุขนะคะ มีความสบายใจ หรือวันใดวันหนึ่งแล้วความดีของเราเนี่ยจะทำให้เขามารักเรา สิ่งนั้นอ่ะคุณเหมือนมาคิดตรึกตรองใหม่ว่า โอ้ มันน่าจะ มันน่าจะไม่ได้เป็นผลดีกับ กับความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ อะไรสิ่งเนี้ย คุณก็เลยแบบ จริงๆถามว่าอยาก move on ไป แต่ในอารมณ์ความรู้สึกอ่ะ มันไม่ได้ move on ไปตามที่เราเหมือนอยากจะไปนะคะ เหมือนว่าใจเราอยู่ตรงนี้ แต่ตัวเราอะขับรถไปที่อื่นแล้วอะไรสิ่งเนี้ยนะคะ อารมณ์ความรักเนี่ยก็ยังยึดติดคนคนนี้อยู่ แต่เราพยายามเหมือนบอกกับตัวเองด้วยเหตุผลว่าเราอยากเริ่มต้นใหม่ที่มัน move on ไปที่ใครบางคนอ่ะก็รักเรา เหมือนเหมือนเรากำลังจะบอกตัวเองว่าเออตัวเราก็มีเสน่ห์นะ เราทำไมไม่เปิดโอกาสให้ใครบางคนที่เข้ามาแล้วสนใจเราล่ะ ดีกว่าเราไปวิ่งตามใครบางคนที่เขาให้เราเป็นเป็นแม่แค่เพื่อนอะอะไรสิ่งเนี้ยนะ แต่มันก็ไม่ได้หมายถึงว่าตัวคุณอะไม่ดีไม่มีคุณค่าหรือไม่สวยไม่หล่อมันไม่ได้เป็นสิ่งนั้นนะคะ ตัวคุณมีคุณค่าแต่บางครั้งอะ เราอะไม่สามารถบังคับให้ใครมารักเราได้ ก็เหมือนตัวเราอะบางทีมีใครมาชอบเรา แล้วเราไม่ได้ชอบเขาถึงเขาจะดีแค่ไหนเราก็ไม่ได้รัก คือคนไม่ได้รักมันก็จะไม่รัก อะไรสิ่งเนี้ยมันเหมือนคุณจะพยายาม เข้าใจเพื่อลดอารมณ์ความรู้สึกของคุณอะให้เป็นแค่เพื่อนหรือมิตรภาพ ถ้าเราต้องการหรือคาดหวังมากกว่านั้น ไปเจอหน้าเขาอย่างเงี้ย ที่ทำไมเราถึงไม่อยากไปคุยไปเจอหน้าเขาหรือไปรวมกลุ่มอะไรสิ่งเนี้ย เพราะเรายังรักเรายังไม่สามารถสมดุล energy เราได้ไงคะ เดี๋ยวเราก็จะไปพยายามเพื่อจะเอาชนะใจเขาโดยความดีของเรา เพื่อทำให้เขามีความสุขแต่เราอะไม่ได้มีความสุขที่แท้จริง คือเราไม่ได้ทำตามความอยากตามอารมณ์ของเราที่คนนั้นมาเสิร์ฟให้เราเลยนะ คนนั้นเฉยชาเย็นชานิ่งเฉยหรือหันหลังให้เราหรือเขาเป็นคนนั้นน่ะที่ไม่ได้แสดงออกพฤติกรรมว่ามาอะไรบางอย่างกับเรานะคะ เพราะว่าหมอเห็นถึง King of Pentacles ก็คือคนที่มุ่งมั่นและมั่นคงทางอารมณ์ของเขาเองที่ไม่ได้หวั่นไหวไปกับอะไร เช่น เขาอยากจะทำงานหาเงิน เขาอยากจะเรียน เขาอยากจะให้เราเป็นแค่เพื่อนร่วมงานหรือแค่คนคุยนานๆคุยทีอะไรสิ่งเนี้ย แต่ก็ไม่ได้ถือว่าเหมือนกับจะตัดรอนกับเราอะไรเลย คือเขามีเป้าหมายชัดเจนอะนะคะ จนคุณอาจจะรู้ได้บางอย่างในคำตอบนั้นก็เลย เหมือนพยายามจะกลับมารักตัวเอง แล้วก็เห็นคุณค่าตัวเอง เพื่อจะเริ่มอะไรใหม่ๆ เพื่อให้ชีวิตตัวเองอะไปข้างหน้านะคะ คือเราสองจิตสองใจก็คือการเปิดโอกาสที่จะให้คนใหม่เข้ามาหาเรา คนที่สนใจเราแล้วเราก็จะเลือกดูหรือคุยแบบนั้น โดยที่ไม่พยายามทำดีกับใครบางคนให้เขามีความสุขแล้วเขาไม่ได้ชอบหรือไม่ได้รักเรา หรือเราดูแล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ยยังไงเขาก็ไม่ไม่ไม่สามารถขยับได้นะคะ เวลามันก็ผ่านไปตลอด เราก็จะเสียเวลา เสียอะไรบางอย่างที่เราควรจะได้รับนะคะ สิ่งเนี้ยมันเหมือนว่าเรากำลังจะหันมา รักตัวเองหรือรักใครบางคนหรือเปิดโอกาสให้ใครบางคนที่เข้ามาสนใจเราดีกว่านะคะเราก็ไม่ได้แย่จนเกินไปใช่ไหมคะเราก็มีดีใครก็จะสนใจเราก็ได้เวลาที่ผ่านไปอ่ะเราก็ไม่ต้องมาเฝ้ารอใครบางคนที่ถ้าเขาสำเร็จแล้วถ้าเขารวยแล้วถ้าเขาเรียนจบแล้วเขาจะกลับมาเลือกเราหรือมาหาเราป่ะมันก็ไม่ได้มีการันตีมันไม่ได้มีคำสัญญาอะไรตรงนั้นเลยสักอย่างนะคะเราจะเสียเวลาอันนั้นทำไมอะไรสิ่งเนี้ยเหมือนคุณเป็นคนที่กลับมาตกผลึกสิ่งนี้มากกว่าสิ่งที่หมอเห็นนะคะ ไพ่มันพูดถึงสถานการณ์เหมือนคนเป็นเพื่อนนะคะการช่วยเหลือเกื้อกูลมากกว่าหรือร่วมงานหรือเพื่อนก็แล้วแต่นะคะ เอ่อเหมือนความสับสนลังเลเนี่ยหรือการที่เรากำลังจะโดนปฏิเสธและเราถ้าถ้าเราอ่ะไม่ได้ดึงพลังงานออกมา เหมือนเรามีดีทุกอย่างนะแต่พอเราโดนใครบางคนที่เราไปชอบไปสนใจและปฏิเสธเราอ่ะไม่ใช่เราแบบกลายเป็นคนที่ขี้เหร่ไปกลายเป็นคนที่แบบไม่ได้เรื่องไปอะไรสิ่งเนี้ยถ้าเราไปจมอยู่ในพลังงานนั้นเราก็จะไม่สามารถ move on หรือไปเจอใครบางคนที่ดีหรือไปเจอใครคนใหม่หรือไปจีบคนใหม่ที่เขาก็มีแนวโน้มที่น่าจะชอบเราในสิ่งเนี้ยอย่าอย่าให้มันเป็นสิ่งนั้นแบบ เรายึดติดกับ เหมือนเรากำลังจะบอกตัวเองว่าเราโดนปฏิเสธอะไรสิ่งนี้นะคะว่าเอ้ยแสดงว่าฉันไม่ดีหรือว่าอะไรสิ่งนี้นะอย่าให้มันเป็นสิ่งนั้นเกี่ยวกับความรักไม่งั้นน่ะ เราก็จะเริ่มต้น ด้วยความไม่มั่นใจว่าอ้าวคนนี้ปฏิเสธเราไปว่าฉันนี่แม่งไม่หล่อหรอฉันนี่แม่งไม่สวยหรอฉันไม่มีดีอะไรเลยหรอทำไมคนนี้ปฏิเสธแต่แต่ทั้งทั้งที่ในความเป็นจริงอ่ะเราอ่ะ ต้องมาสมดุลพลังงานของเราก่อนเข้าใจอ่ะเหมือนยอมรับอ่ะเหมือนว่าเรายอมรับใครบางคนที่บางทีคนมาชอบเราใช่ไหมเราไม่ชอบมันเราปฏิเสธถูกปะคะหรือว่าเราเฉยๆเพื่อรักษามิตรภาพไว้ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นเพื่อนหรือเป็นใครก็แล้วแต่เพื่อไม่ให้คนนั้นเสียใจนะมันก็เป็นสิ่งนั้นได้เราก็อาจจะเคยทำกับใครบางคนแบบนั้นได้ด้วยหรือตัวคนอื่นเขาก็ชัดเจนกับ อารมณ์ของเขาใช่ไหมคะเหมือนไม่มีการบีบบังคับเพื่อให้ใครมารักเราหรือเราก็ไม่จำเป็นต้องบีบบังคับตัวเองเพื่อให้ไปรักใครอะไรสิ่งนี้นะคะคุณกำลังเรียนรู้สิ่งนั้นที่กำลังจะก่อเกิดใหม่ในช่วงนี้นะคะราศีตุลลัคนาตุล เอาละค่ะน่าจะประมาณนี้นะคุณอาจไปเกี่ยวข้องกับ ราศีมังกรราศีมิถุนนะคะราศีตุลด้วยกันหรือราศีกรกฎก็ได้ด้วยเช่นกันคนที่เป็นคนในเครื่องแบบคนที่เป็นคน มีเสน่ห์มากๆคนที่เป็นคนเก่งรูปร่างหน้าตาดีสวยหล่ออะไรสิ่งนั้นนะคะแล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนนะคะ เอาละค่ะน่าจะประมาณนี้นะคะราศีตุลลัคนาตุลอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคนไหนที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะโอนยอดมีเบอร์บัญชีนะคะแล้วก็กดลิงก์ไลน์แล้วก็ส่ง sales slip โอเคนะคะเข้าใจตรงกันนะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ